ใครที่มีปัญหาเรื่องของการได้กลิ่นเหม็น เศษอาหารเอ่ยขยะเอ่ยหรือกลัวพี่หนูพี่แมลงพี่มดจะเข้ามาอยู่ในบ้าน ไปจนถึงบางบ้านอยากจะปลูกผักทานเอง อยากจะมีปุ๋ยอินทรีย์ วันนี้ป้องมีสินค้าเด็ดๆมาฝากกันถือว่าเป็นตัวช่วยที่น่าสนใจมากๆ อยากรู้ว่าเป็นอะไรไปติดตามค่ะ ทุกคนคะอย่างที่ป้องบอกไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้ป้องกับพี่ส้มมาพร้อมกับการรีวิวสินค้าตัวเด็ดตัวนี้ที่เป็นตัวช่วยสำคัญมากๆ กับเครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยจากแฮ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เครื่องย่อยเศษอาหารตัวนี้นะคะ ความจุ 2.5 กิโลค่ะ
ค่ะ
เราสามารถใส่เศษอาหารที่เราทานหลังจากทานอาหารเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องได้เลย แล้วเขาจะย่อยให้เป็นปุ๋ย
ว้าว เลิศมากๆ
ใช่
จุอยู่ที่ 2.5 กิโลต่อ 1 วัน เพราะฉะนั้นสามารถใส่ไปได้เรื่อยๆ เครื่องจะทำงานเรื่อยๆ เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดใส่แล้วเขาทำงานเสร็จเรียบร้อย เขาจะเข้าโหมดสลิปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ใช่ค่ะด้วย
แล้วเวลาที่เราจะนำเอาเศษอาหารเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรใส่อะไรลงไปบ้างพี่ส้ม
จริงๆแล้วหน้าเครื่องเนี่ยเราจะมีสติกเกอร์บอกเลยนะคะว่าอะไรใส่ได้บ้าง
ค่ะ
คร่าวๆก็คือใส่ได้ทุกอย่างเลยค่ะที่เรากินเศษเหลือเนาะแล้วก็ยกเว้นนิดนึงเรื่องของกระดูกนะคะกระดูกชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นกระดองปูเปลือกกุ้งหรือว่าอาหารที่มีซุปมีน้ำต่างๆอันนี้แยกออกนิดนึงเนาะ
ค่ะ กระดูก ค่ะ เทน้ำทิ้งไปก่อนที่เหลือก็คือเทใส่ลงไปได้เลย
ใช่ ค่ะ ถูกต้องแล้วมันก็จะทำการย่อยค่ะหมุนกวนค่ะโดยด้านในเราจะมีจุลินทรีย์นะคะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่ย่อยให้เศษอาหารเราเนี่ยเป็นปุ๋ย
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงกลายเป็นปุ๋ยทันที
เราเอาปุ๋ยนั้นไปปลูกได้ต่อเลย
ถูกต้องใช้ได้เลย
ว้าวเลิศมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของเศษอาหารต่างๆ
อืมค่ะ
บางทีเราขี้เกียจเอาไปทิ้งขยะ
ใช
นะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นรบกวน
่
บางทีอาจจะมีแขกรับเชิญโดยที่คุณไม่อยากให้มาอยู่ร่วมกัน
ใช่
มาอยู่ที่บ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องลองใช้ตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ลดปัญหาแน่นอนใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วทางด้านหน้าจอข้างหน้านี้ล่ะคะ
หน้าจอด้านนี้นะคะจะเป็นหน้าจอที่สามารถแสดงสถานะการทำงานได้ว่าเครื่องเนี่ยมีความชื้นมากเกินไปไหมถ้าความชื้นมากเกินไปโอเคมีปุ่มลดความชื้นค่ะ
ค่ะ ช่วยเขาหนึ่งกลุ่มอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วถัดมาล่ะคะ
เนี่ย ถัดมาจะเป็นปุ่มของการลดกลิ่นค่ะซึ่งจริงๆแล้วตัวเครื่องนี้ค่ะมันไม่มีกลิ่นอยู่แล้วคือสบายมากมันเก็บกลิ่นทุกอย่างตั้งในบ้านได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติวันไหนเราทานอาหารที่มันกลิ่นแรงมากๆแล้วก็แบบกังวลว่าแบบเฮ้ยไหวไหมสำหรับกลิ่นนี้
ค่ะ หรือกลิ่นมันอาจจะออกมาสักนิดหน่อยเราก็ช่วยเขา
อา อืมค่ะ
ว้าว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาทำงานเสร็จปุ๊บเราเปิดฝาแล้วตักตัว
อา ตักตัวปุ๋ยค่ะนี่เรามีอุปกรณ์ตักมาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้มีอุปกรณ์เสริมมาให้
แถมมาให้ด้วยนะคะอยู่ด้านข้างเครื่องอย่างนี้เลยนะคะก็คือตักปุ๋ยออกไปใช้ได้เลยค่ะแล้วพอเขาปั่นกลายเป็นปุ๋ยปุ๊บตักออกอย่าตักออกหมดค่ะเพราะว่าส่วนที่เหลืออยู่นั้นจะกลายเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ย่อยอาหารต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ไม่ต้องเติมเลย
ค่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเติมแค่ครั้งเดียวแต่ทีนี้สงสัยมากเลยไอ้ครั้งเดียวที่ว่านั้นเนี่ยมีมาให้หรือเปล่า
มีมาให้ค่ะแถมมาให้กับเครื่องเลยค่ะตัวจุลินทรีย์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีการเริ่มแรกเครื่องนิดนึง
อืม โอ้โห
ใส่จุลินทรีย์เข้าไปใส่น้ำเข้าไปนะคะรอให้เขาตั้งต้นเนาะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เศษอาหารไปได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าขนาดนี้อาจจะดูใหญ่ไปเราจะมีขนาดย่อมเยาวกว่านี้อีกหน่อยนึงค่ะเป็นขนาด2โล
อืม ค่ะ โอ้ อา
ก็ได้ราคาก็จะย่อมเยาวลงมาอีก
ว้าวค่ะ
หรือถ้าเกิดว่าเป็นออฟฟิศค่ะ
ต้องใหญ่ๆ
ขนาดใหญ่ขึ้นใช่ 10โลก็มีนะคะหรือจะแบบใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะ50โล100โล200ถึง1ตันมีหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นติดต่อมาได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ โฮ เลิศมากๆเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่สนใจอยากจะสั่งซื้อวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ทักมาจะเป็นทาง Inbox ก็ได้หรือว่าทาง LINE ก็ได้นะคะของ SCG Home Experience หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากจะมาดูตัวน้องเขาตัวเป็นๆตัวจริงเป็นอย่างไร
ใช่
แวะมาได้ทันทีค่ะที่ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราตั้งอยู่ใน CDC เลย รับประกันว่าคุณจะมีตัวช่วยดีๆแบบนี้เอาไว้ที่บ้านของคุณห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ